สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มี ยี่สิบ ข้อคิดจากหนังสือทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเอง หนึ่ง ไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จก่อนก็ได้ถึงจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ไม่ต้องรอให้สบายก่อนก็ได้ถึงจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ สอง อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเพียงเพราะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวที่ประสบความสำเร็จแล้ว สาม วันหนึ่งเราจะเติบโตในแบบที่เราต้องการวันหนึ่งเราจะพลีบานในเวลาที่คู่ควร สี่ การปล่อยทุกอย่างให้เติบโตและเป็นไปโดยธรรมชาติปราศจากการเร่งหรือฝืนจนเกินพอดีนั้นงดงามและมีคุณค่าเสมอ ห้า เป้าหมายหลายอย่างในชีวิตคือการเดินทางไกลหากระหว่างทางเราหาเหตุผลของการไปต่อไม่ได้และตัดสินใจไม่เคลื่อนไปยังจุดหมายแล้วละก็เราจะไม่มีทางเข้าใกล้สิ่งที่ปรารถนาได้เลย หก ความทุกข์ความเศร้าความสุขเสียงหัวเราะคือสิ่งที่ผ่านมาและจะผ่านไปมันเป็นเพียงบทหนึ่งของชีวิตสุขแค่ไหนก็จดจำไว้เป็นเรื่องราวสวยงามทุกเท่าไรก็เรียนรู้จากบทเรียนนั้น เจ็ด การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองนั่นคือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่จะมอบให้กับตัวเองได้ แปด ให้เวลากับตัวเองไม่ต้องรีบร้อนที่จะเติบโตวันหนึ่งเธอจะสวยงามและพลีบานในสิ่งแวดล้อมในเวลาและจังหวะที่เหมาะสม เก้า ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครแม้จะจบลงอย่างไม่สวยงามแต่เราก็จะขอบคุณตัวเองที่ได้พยายามเต็มที่แล้วอาจเสียใจแต่เราจะไม่มีวันเสียดายในสิ่งที่พยายามอย่างเต็มที่แล้ว สิบ เรื่องราวเจ็บปวดในอดีตล้วนมีค่าและทำให้เราเติบโตในทางใดทางหนึ่งเราควรทำให้มันเป็นความทรงจำและบทเรียนเพื่อสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีขึ้น สิบเอ็ด โลกจะคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตเราและพาคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆ สิบสอง การกระทำวิธีคิดและทัศนคติของเราจะพาเราไปสู่จุดที่เหมาะสมกับเราเอง สิบสาม อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครและอย่าให้ใครเปลี่ยนตัวเองเพื่อเราการจะรักกันไปได้นานๆทั้งคู่จะต้องได้เป็นตัวเองเป็นธรรมชาติแบบไม่ต้องฝืนอะไรมากมาย สิบสี่ อย่าเลือกคนที่เขายอมคุณทุกอย่างไม่ว่าความผิดนั้นจะร้ายแรงแค่ไหนนั่นจะทำให้คุณยิ่งทำตัวเองแย่ลงเอาแต่ใจและเข้ากับใครไม่ได้ สิบห้า ถ้าเธอยังไม่พร้อมจะมีใครและเลือกที่จะอยู่คนเดียวเธอก็ยังมีค่าและมีความสุขด้วยตัวเองได้เสมอ สิบหก ความห่างไกลไม่ใช่อุปสรรคแต่นั่นคือบททดสอบว่าคนสองคนจะซื่อตรงต่อกันและเชื่อมั่นในตัวกันและกันแค่ไหน สิบเจ็ด คำว่าตลอดไปคงไม่มีวันเป็นของใครเพราะคำว่าตลอดไปนั้นไม่มีอยู่จริง สิบแปด อย่าคิดว่าการอยู่คนเดียวคือเรื่องแย่แต่ให้ลองหัดทำอะไรคนเดียวให้เก่งๆเพราะนั่นคือการฝึกทักษะมีความสุขด้วยตัวเองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในปัจจุบันและอนาคตของเรา สิบเก้า เราจะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้หากรู้จักปล่อยวางอย่าเก็บทุกอย่างมาคิดให้มากไป สุดท้ายคนที่รู้มากจะเป็นคนที่เจ็บมากเสมอ ยี่สิบ อย่าพยายามที่จะเรียกร้องเวลาจากใคร เพราะเวลาคือสิ่งที่บอกได้ชัดเจนที่สุดว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ คนที่รักและห่วงใยคุณจริงๆเขาจะมีเวลาให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ ยี่สิบ ข้อคิดจากหนังสือทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย